กราบสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านที่น่ารักทุกๆท่านนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Farm Simulator นะครับก็วันนี้นะฮะเรามาอยู่กับรถไถนะครับวันนี้นะครับออกงานคู่เลยนะฮะเป็นรถไถ M108 นะฮะแล้วก็เป็น Ford 7610 นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ครับเรามีภารกิจนะฮะไป ลากรถ10ล้อขึ้นจากคลองกันนะครับรถ10ล้อตกคลองนะครับเดี๋ยวผมจะใช้2คันนี้นะครับในการลากขึ้นนะเดี๋ยวมาดูว่ามันจะลากขึ้นได้หรือเปล่านะก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าคันไหนเนี่ยนะครับมันจะแรงกว่ากันนะครับผมหรือว่าไม่รู้ว่ามันจะลากขึ้นหรือว่าลากไม่ขึ้นอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันซึ่งหน้างานเนี่ยผมก็ยังไม่ได้ไปดูเลยนะครับไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ นี่ครับเดี๋ยวจะย้ายขึ้น หัวลากไปนะครับผมนี่เลยมากับหัวลาก 3M นะฮะ มาเดี๋ยวเอารถไถคูปต้าขึ้นก่อนแล้วกันนะครับ นี่เอาพี่ใหญ่ขึ้นก่อนเลยนะ นี่ ก็อุปกรณ์นะครับก็จะมีโซ่นะครับผมไปคนละเส้นนะ เอาไว้ไปลากนะครับ มาเดี๋ยวเราเดินหน้าขึ้นนะครับ เดี๋ยวต้องไปตั้งลำให้มันตรงก่อน เดี๋ยวเดินหน้าขึ้นเลยครับสำหรับรถไถคูปต้าคันนี้นะฮะ ขึ้นได้ไหมเนี่ย เอ้ย เหมือนจะติดผ่านนะทุกคนนะ เดี๋ยวต้องแบบถอยหลังขึ้นนะครับ ต้องถอยหลังขึ้นนะฮะ นี่ครับ รถไถคูปต้ามันคันใหญ่มากเลยนะ นี่นะฮะ ย้ายไปพร้อมๆกันเลยนะครับ2คันนะฮะ นี่ครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวจอดไว้ประมาณนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวเอารถไถฟอร์ดนะฮะขับขึ้นเลย นี่ครับ ไป รถไถฟอร์ดก็เดี๋ยวน่าจะถอยหลังขึ้นเหมือนกันนะครับ ถอยหลังขึ้นครับรถไถฟอร์ดนี่แบบดูเล็กไปเลยนะฮะเมื่อจอดเทียบกับ คูปต้านะครับ แล้วทำไมมันถอยไม่ขึ้นนี่ ต้องส่งหน่อยนะครับต้องออกแรงส่งนิดนึง โอ้รถไถคูปต้าแบบเอ้ยไม่ใช่รถไถฟอร์ดดูแบบจ่อยไปเลยอ่ะ ดูดิ <laughs> โอเคครับไปได้อยู่นะ2คันนะครับ นี่ โอเคจอดไม่ตรงว่ะ ไม่เป็นไร มาครับเดี๋ยวออกเดินทางไปที่หน้างานกันเลยดีกว่าครับผม หน้างานของเราวันนี้ก็ ทางแคบนิดนึงนะครับ ไปออกเดินทางครับไปเริ่มภารกิจกันเลยดีกว่า นะฮะ อยู่ไม่ไกลครับอยู่ไม่ไกลนะฮะ เดี๋ยวลงไปเปิดประตูก่อน โอเค ไปครับผม โอ้ยาวมากเลยอ่ะ นี่ครับแล้วก็เลี้ยวขวาครับ เอาหัวลากไปเลยนะครับวันนี้ย้ายไป2คันคู่เลยนะฮะ เดี๋ยวเรา กู้เสร็จเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะทำการย้าย10ล้อมานะครับย้าย10ล้อใส่ หัวลากมานะครับใส่หางโลเบตมานะ ไปครับไปครับ นี่ หัวลาก 3M หัวเด้งด้วยนะครับคันนี้ ไปครับเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายครับขึ้นถนนคอนกรีตนะฮะ ไปเลี้ยวซ้ายไปเลย อ๋อ ท้องติดว่ะ <laughs> ท้องติดครับท้องติด หางโลเบตท้องมันติดนะฮะ เดี๋ยวเราต้องใช้เทคนิคนิดหน่อยนะครับ โอ้โหท้องติดอ่ะทุกคนมันหางโลเบตมันต่ำนะผมก็ลืมไป นะครับ โอ้ยตายแล้วครับทุกคน เอามันติดแงกอยู่เลยอ่ะดูดิ โอ้ตายแล้วนะฮะ กำลังจะไปช่วยรถติดดันมาติดซะเองเลยอ่ะโอ้โห บันเทิงจริงๆเลยอ่ะ หมาเห่าเลยอ่ะโอ้ ไปฮะ โอ้ภายในแบบสวยมากเลยนะภายในแบบเดิมๆนะครับภายในเดิมๆ โอ้เนียนกิฟเลยอ่ะงานช่างพลนะครับคันนี้ หัว 3M นะฮะสิงห์ไฮเทค เราก็มาซิ่งซะด้วยนะเรานี่ ไปทางไหนต่อมา แล้วรถเรารถที่เราจะไปกู้นี่มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย <laughs> น่าจะเลี้ยวไปทางนี้นะ ทางแบบทางเล็กๆนะครับ คนขับไปขับอีท่าไหนวะ ผมละยอมใจเลยนะทุกคนนะ ติดเฉยนะครับ อู้ทางไว้ดีครับโอ้ยโอ้ติดเฉย อ้าวติดอ่ะ โอ้ตายแล้วนะฮะจะมาช่วยรถติดนี่ติดเองตลอดทางเลยเนี่ย เดี๋ยวก็ติดเดี๋ยวก็ติดดิ หางระเบิดมันต่ำนะฮะหางระเบิดมันต่ำ ดูทางดิครับ ทางแบบว่าขี้เหร่มากเลยนะฮะทางไม่ดีครับ แล้วล้อมันติดอีกแล้วอ่ะล้อมันลอยอ่ะ โอ้โหลำบากมากเลยครับ เดี๋ยวขากลับนี่เราต้องใช้เส้นทางใหม่นะฮะ ไปโอเค ไหนรถติดรถอยู่ไหนเอ่ยอ๋อนี่ไง อ๋อนี่เจอแล้วนะครับโอ้ยทำไมมันติดแบบ มันจมแบบนั้นเลยมะ ตายแล้ว เดี๋ยวไปจอดรถก่อนนะครับจอดรถก่อน โอเคไปเดี๋ยวย้ายรถไถลงกันนะฮะ เดี๋ยวไปดูหน้างานก่อนนะครับ ก็เพิ่งมาดูเหมือนกันนะ เป็นโอ้เป็น10ล้อนะครับเป็น10ล้อรุ่นอะไรนี่อ๋อล็อกกี้ครับแหม สภาพน่าจะแบบว่าหลุดถนนมานะ นี่ครับมันจะมีสะพานอยู่ตรงนี้นะรู้สึกว่านะครับเขาน่าจะแบบว่ามองไม่เห็นสะพานหรือเปล่านะฮะไม่เมาก็อะไรสักอย่างหนึ่งอะนะ <laughs> โอ้ตายแล้ว โอเคนะฮะมา เดี๋ยวเรามาเริ่มลากกันเลยนะครับเดี๋ยว ลองใช้รถไถฟอร์ดลากดูก่อนนะครับไม่รู้ว่าลากได้หรือไม่ได้อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยดีกว่า ไปครับวัยรุ่น เริ่มภารกิจกันเลย นะครับเดี๋ยวถอยลงไปครับแล้วก็เดี๋ยวเอาโซ่ไปต่อก่อนนะ ทำไมทางมันชันยังเลยอ่ะมันจะลากขึ้นไหมเนี่ยโอ้รถไถไหล โอ้รถไถไหล เอ้ารถไถติดเหรอ เอ้าซิปหายแล้วทุกคน รถไถติดนะนี่ โอ้โห เอารถไถวิ่งไม่ขึ้นอ่ะเอาแล้วโอ้รถไถมันจมเลยอ่ะ เอาแล้ว โอ้โห ยังไม่ไปถึงไหนเลยนะฮะ เดี๋ยวลากขึ้นมาก่อนนะ อาจจะมีไม่สมจริงบ้างนะ <laughs> มาเดี๋ยวเจอพี่ใหญ่ครับ คันนี้ดูทรงแล้วน่าจะไหลทรงเดิม นะฮะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ ไปครับไปครับเดี๋ยวลองดูก่อน โอ้คันนี้เหมือนมัน โอ้ เป็นไงวะโอ้ไหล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  โอ้ไหล เอ้า จะขึ้นได้ไหมนี่ อุ้ยขึ้นไม่ได้เฉยอะ เอาแล้วครับติดคู่เลยอะโอ้โห มาเดี๋ยวลองถอยขึ้นไปฝั่งนู้นดูครับ โอ้รถไถมันจมไปทั้งหมดแล้วนะเนี่ยมันจมไป โอ้มันจมอ่ะ ตายละ ผมไม่รู้ว่ามันจะลากขึ้นหรือเปล่านะ ตอนนี้ <laughs> สงสัยแบบว่าต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนแหละ <laughs> เดี๋ยวลากขึ้นมาก่อน โอ้มันไหลอ่ะ เอื้อ โอ้รถไถผมกลัวรถไถพังมากเลยตอนนี้เดี๋ยวเอาขึ้นมาก่อน โอ้มัน งานหยาบเลยครับวันนี้นะ เดี๋ยวลองไปดัน ตรงนู้นขึ้นมาก่อนนะครับดันท้ายนะทุกคน เดี๋ยวผมจะเอาคันนี้ดันท้าย ให้มันแบบขึ้นไปฝั่งนู้นนะ ฝั่งนี้มันก็ชันเหมือนกันนะ ผมคิดว่าน่าจะลากไม่ขึ้นนะครับ เอื้อหือดันไม่ไปเลยครับ ดันไม่ไปเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยว ลองต่อโซ่ด้านท้ายดูไม่รู้ว่าต่อได้หรือเปล่านะเดี๋ยวลองดู ไหลอีกไหมนี่ไหลอีกไหมนี่ เฮ้ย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 ใจเย็นเว้ย นี่ มันต่อได้ไหมน่ะเดี๋ยวลองไปต่อโซ่แป๊บนึงครับ เฮ้ยทำไมรถมันไหลไปอย่างนั้นวะ อ่ะ ต่อได้ไหมอ่ะ เอ้ยต่อได้เว้ย เฮ้ยมันต่อได้ทุกคนมันต่อได้ เฮ้ยเฮ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เฮ้ยมันขึ้นนิดนึงอ่ะมันขยับนิดนึงอ่ะทุกคน เอาแล้วครับผมขึ้นมาแล้วครับ ต้องดึงฝั่งนี้ครับ ว่าจะดึงด้านหน้าขึ้นนะ เอาเลยครับผม พลังคูโบต้า M108 นะฮะ โอ้ย หนักมากเลยครับผมงานหยาบเลยนะฮะ เอาละครับอย่างน้อยก็ลากขึ้นอยู่นะทุกคนนะ โอ้โหนี่เลยครับ นี่เลย โอ้โหรถเน่าทั้งคันเลยอ่ะ นี่ฮะ เอาละครับ ลากขึ้นมาได้แล้วนะฮะทุกคนนะ โอ้สุดยอดเลยครับ โอ้นึกว่าจะลากไม่ขึ้นซะแล้วนะฮะ สรุปคือคูโบต้านะครับลากขึ้นนะ <laughs> รถไถฟอร์ดไม่ได้ออกงานเลยลงมาติดอย่างเดียวเลยนะครับ โอเคก็ อันนี้เราจะทำการเอาขึ้น10ล้อไปยังไงวะ มันสตาร์ทติดไหมนี่ เหมือนรู้สึกว่าแบบมัน ท่อมันลอยน้ำหรือเปล่าวะเมื่อกี้นี่ผมก็ลืมดูนะ ไหน อ๋อสตาร์ท ยังไม่ติดครับผม เหมือนเครื่องมันจะแช่น้ำอยู่หรือเปล่านะดูสภาพครับน่าจะแช่มาหลายวันอยู่ โอ้น่าจะแบบว่าแบตเตอรี่ช็อตอะไรสักอย่างนะครับ เดี๋ยวเราไปย้าย หัวลากมาก่อนนะครับ อ่ะรถไถฟอร์ดพักก่อนนะลูกนะ คันนี้แจ่มมากเลยนะ เดี๋ยวเอาหัวลากไปใส่เอา รถ10 ล้อก่อน เดี๋ยวถอยก่อนนะครับ เดี๋ยวถอยไปก่อนนะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่าจะเอาขึ้นยังไงนะ เดี๋ยวเราข้ามสะพานไปฝั่งโน้นกัน เอ้ามันติดอะไรอีกนี่ท้องติดอีกแล้ว โอ้ลูกพี่เอ้ยลูกพี่จะเล่นติดแบบนี้ตลอดเลยเหรอ เอาละครับเดี๋ยวขยับเอารถไถออกก่อน ผมน่าจะเอารถไถดันขึ้นนะครับ โอ้คันนี้ถ้าเอาไปซ่อมดีๆนี่แบบหล่อเลยนะนี่ จอดไม่ตรงว่ะ เอาละครับก็เดี๋ยวลองเอาขึ้นดูนะ โอเคประมาณนี้ครับ เอารถไถดันขึ้นนะครับไม่รู้ว่ามันจะขึ้นได้หรือเปล่า ดันขึ้นเลยแบบนี้เลยครับดันกันชนนี่เลยนะ มันขึ้นอยู่นะเหมือนเกียร์มันจะล็อกหรือเปล่า มันขึ้นอยู่อ่ะมันขึ้นอยู่เดี๋ยวต้องไปต่อท้ายแล้วก็ขับขึ้นดูนะฮะ ไม่ได้อีกดิมันขึ้นไม่ได้ ต้องค่อยๆกระแทกขึ้นแบบนี้อ่ะ มันขยับอยู่นะมันขยื่นอยู่ นะครับ มันขยื่นทีละนิดน่ะ คูปต้าเราครับหมายสู้ชีวิตมากเลยครับ ปังนะฮะดันขึ้นเลยครับ จะขึ้นไหมเนี่ยถ้าไม่ขึ้นนี่ต้องแบบใช้โปรแล้ว ดันขึ้นไหมครับ ต้องดูครับ เฮ้ยมันขึ้นอยู่นะมันขึ้นอยู่ แต่เมื่อตอนนี้จะไม่ขึ้นแล้ว ปึ้ง ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ อ๋อต้องค่อยๆแบบกระแทกขึ้นนะ ฟืบปังนะครับ ไปขึ้นไปลูกขึ้นไป ไม่ขึ้นครับไม่ขึ้นต้องเอาใหม่ครับ เฮ้ยจะไหลลงคลองซะแล้ว ปัง นี่ถ้าเป็นชีวิตจริงนี่คือแบบว่าด้านหน้ารถเนี่ยพังหมดแล้วนะ แต่นี้ผมแบบ อยากใช้แบบความสามารถไง <laughs> อยากใช้แบบว่าแบบสมจริงอะไรอย่างเงี้ย ปังนะฮะจะขึ้นได้แล้วจะขึ้นได้แล้วไปเลยปังนะครับผม นี่ ดูโซ่เดี๋ยวโซ่มันเกาะอยู่ <laughs> ไปครับ1 2 3ปังนะฮะ เป็นไง เอาอีกเอาอีกเอาอีก ปัง เอ้ยไม่ไปครับมันขึ้นเทเลเดียละ ปัง ปังนะครับผมเอ้ยจะขึ้นได้แล้ว จะขึ้นได้แล้วจะขึ้นได้แล้ว ปัง นะฮะ ปังเอ้าชนอันนี้ว่ะเดี๋ยวเราต้องถอยหลังว่ะต้องถอยหลัง ถอยหลังชนครับถอยหลังชนนะแบบนี้นะ ปึ้งโอ้ถอยหลังชนนี่แบบ ขึ้นอย่างไวมากเลยอ่ะ โอ้โหมันลอยเลยอ่ะทุกคน อึ๊บ เอานิดเดียวนิดเดียว จะขึ้นได้แล้ว ปังนะฮะ ขึ้นได้ไหมเออน่าจะได้แล้วแหละนะทุกคนนะอีกนิดนึง โอเคได้แล้ว โอเค น่าจะตรงอยู่นะ ไปรถขึ้นได้แล้วครับรถมันสตาร์ทไม่ติดเนาะทำไงได้ ไปทีนี้เราจะย้ายไปที่ อู่กันนะ ย้ายกลับอู่นะครับ ย้ายกลับอู่ สักหน่อยนะฮะ ไปครับ ย้ายกลับอู่ครับย้ายกลับอู่นะฮะ ไปไปไป เอ้ยเลยทาง <laughs> ต้องลงทางเดิมอีกแล้วนะฮะ ทางนี้เราติดแน่เลยอ่ะหางโรเบตเรา เอื้อลงได้เฉย อ๋ออย่าติดนะลูกอย่าติดนะ ว่าแล้วติด ลากไม่ไปซะด้วยนะ ท้องมันติดนะทุกคนนะ เดี๋ยวขอโยกนิดนึงนะ ปึ๊บนี่ครับต้องใช้เทคนิคนิดหน่อยครับ ไปครับทีนี้ โอ้โหไตลั่นมากเลย ไป10 ล้อมาแล้ว10 ล้อมาถึงอู่แล้วนะฮะ ไป โอเคมาแล้ว นะครับ นี่ครับผม อ่าฮะ โอเค เดี๋ยวจอดไว้นี้ก่อนนะครับนี่เลยก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับผมสำหรับภารกิจ กู้รถนะครับผมเดี๋ยวเอาไปซ่อมอะไรก็ใช้ได้แล้วนะฮะแต่ว่าสภาพรถนี่คือแบบว่ารถมันแบบจมตกคลองเนาะมันก็จะมีโคลนมีอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวดิ นะครับเดี๋ยวไปไล่พวก สายไฟครับเปลี่ยนโม่งแหวดใหม่นะทุกคนนะไล่แบบน้ำออกจากเครื่องครับ นี่ก็ใช้ได้แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าครับอาจจะไม่ได้คันนี้ก็ได้นะส่วนคลิปนี้ครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ